วัดฉลอนหรือวัดพรหมเทพาวาสตั้งอยู่ที่ตำบลหัวป่าซึ่งมีเรื่องเล่าขานเกี่ยวกับตำนานแม่ครัวหัวป่าว่า พระองค์ได้เคยเสด็จประพาสที่ตำบลนี้และตรัสชมฝีมือการทำอาหารของชาวบ้านหัวป่าพร้อมทั้งมีรับสั่งให้ชาวบ้านช่วยกันรักษาฝีมือการทำครัวไว้สืบไปยังรุ่นลูกรุ่นหลาน ท่านผู้หญิงเปลี่ยนภาสกรวงศ์ภริยาของเจ้าพระยาภาสกรวงศ์พรบุญนาค อดีตเสนาบดีกระทรวงธรรมการ ได้เขียนตำราอาหารชื่อว่าแม่ครัวหัวป่า ไว้ในพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด แม้คำว่าหัวป่าในตำราเล่มนี้ยังสืบหาหลักฐานที่แน่ชัดไม่ได้ว่ามีที่มาจากตำบลหัวป่าของเมืองสิงห์บุรีหรือไม่ แต่อย่างน้อยก็ยังมีสิ่งที่เหมือนกันนั่นคือความเลิศรสของอาหารจากต้นตำรับทั้งสองแหล่ง
คำว่าแม่ครัวหัวป่าที่มีกอไก่กะลันเนี่ยท่านหมายถึง ปากะ วิทยา ถ้าแปลธรรมดาก็คือวิชาเกี่ยวกับปากเรื่องการกินอะไรเงี้ยนะคะแต่แต่ท่านได้อธิบายละเอียดว่า หมายท่านแปลเลยนะคะก็หมายถึงศิลปะของงานบ้านงานครัว เพราะว่าแม้ว่าตำราของท่านดูเหมือนว่าจะเป็นตำราอาหารแต่จริงๆแล้วเนี่ยท่านได้ในแต่ละเล่มที่มีทั้งหมดห้าเล่มเนี่ยท่านจะ พูดถึง บทที่หนึ่งเนี่ยเป็นบทที่จะเหมือนเป็นความรู้ให้กับกุลสตรีว่าควรจะมีความรู้อะไรอย่างเช่น บางบทที่หนึ่งอาจจะพูดถึงเรื่องการเลือกซื้ออาหารหรือบางบางเล่มบทที่หนึ่งจะพูดถึง พูดภาษาสมัยใหม่หน่อยว่าคือเป็น โภชนาการหรือคุณค่าทางอาหารว่าอันนี้มันมีมีประโยชน์อะไรอย่างนี้ส่วนบทที่สองที่สามที่สี่ที่ห้าที่หกที่เจ็ดของแต่ละเล่มเนี่ยจะเป็นเมนูอาหารเป็นหมวดหมวด ก็จะเป็นสมมติว่า บทที่หนึ่งจะเป็นเมนูเกี่ยวกับพวกข้าวต้มข้าวสวยข้าวผัดข้าวอะไรต่างๆแปลกๆซึ่งในแต่ละเล่มก็จะมีสูตรไม่เหมือนกัน
ปัจจุบันฝีมือการทำอาหารของชาวบ้านตำบลหัวป่ายังสืบทอดมาถึงคนรุ่นปัจจุบัน แม้กระทั่งนักเรียนและเยาวชนก็ปรุงอาหารได้อย่างคล่องแคล่ว ดังเช่นที่โรงเรียนวัดพรหมเทพาวาสได้จัดตั้งกลุ่มแม่ครัวหัวป่าน้อยขึ้นและบรรจุเข้าเป็นหลักสูตรท้องถิ่นเพื่อสืบสานตำนานแม่ครัวหัวป่าให้คงอยู่ต่อไป
เด็กที่ที่จบออกไปเนี่ยนะครับ ก็จะได้ความรู้ จาก ตำรับอาหารทำเนียบของแม่ครัวหัวป่าไปทุกๆชนิดนะครับ เช่นยำตะไคร้ นะครับ แกงบวนแกงบอนทุกอย่างนะครับ แล้วก็ ผลผลิตที่ออกไปเนี่ยตัวบ่งชี้ที่อาจจะบอกได้ว่าเด็กเอาไปใช้อะไรบ้างนะครับ ก็เอาไปใช้ประโยชน์เช่นเอาไปสาธิตในงานจัดงานของเทศบาลสิงห์บุรีนะครับเอาเอาไปแนะนำเรื่องอาหารต่างๆของแม่ครัวหัวป่านะครับบางรายก็เอาไปใช้ ในชีวิตประจำวันในครอบครัวนะครับไปทำปลาส้มขายในตลาดวันเสาร์ที่สิงห์บุรี นะครับมีผู้ปกครองเด็กแล้วก็เด็กไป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 ขายอันนั้นก็คือนำความรู้ที่ได้จากแม่ครัวหัวป่า มันก็เป็นตำนานมาทางนี้นะครับ
หลังจากพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จประพาสวัดพรหมเทพาวาสแล้ว ได้เสด็จพระราชดำเนินต่อไปยังตลาดหมื่นหาร ในพระราชนิพนธ์เสด็จประพาสต้นทรงบรรยายถึงตลาดในวันนั้นมีบรรยากาศที่คึกคักมากกว่าเมื่อครั้งเสด็จประพาสคราวก่อน ปัจจุบันตลาดหมื่นหารเปลี่ยนชื่อเป็นตลาดปากบางตามชื่อตำบล และเมื่อสามสิบกว่าปีที่แล้วตลาดแห่งนี้มีเหตุปล้นสะดมครั้งใหญ่ ดังร่องรอยรูกระสุนปืนที่พบเห็นได้บนหลังคาตลาดอันเป็นเรื่องราวที่ยังโจทย์ขานกันมาถึงทุกวันนี้ หลังจากที่เสด็จพระราชดำเนินออกจากตลาดหมื่นหารพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวและคณะผู้ตามเสด็จได้แวะเสวยพระกยาหารหน้าที่ทำการโทรเลขเมืองพรหมบุรี และทั้งหมดนี้คือภาพถ่ายฝีพระหัตถ์ของพระองค์ในวันนั้น
สิงห์บุรี ถือเป็นเมืองเมืองหนึ่งที่เป็นตัวอย่างแสดงให้เห็นได้อย่างชัดเจนว่าการเสด็จประพาสต้นในครั้งนี้พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงเอาพระราชหฤทัยใส่ตรวจเยี่ยมกิจการงานปกครองส่วนท้องถิ่น ซึ่งเราจะเห็นได้จากภายหลังการเสด็จประพาสต้นครั้งนี้ก็มีการสร้างศาลาว่าการเมืองสิงห์บุรีขึ้นมาใหม่ด้วยครับ
พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวได้เสด็จพระราชดำเนินผ่านที่ทำการหน่วยราชการต่างๆซึ่งตั้งอยู่บนถนนเลียบแม่น้ำเจ้าพระยาและทอดพระเนตรความเปลี่ยนแปลงของเมืองสิงห์บุรีหลังการย้ายเมืองมาไว้ที่ตำบลบางพุทรา ในวันนั้นพระองค์ทรงเล่าถึงที่ทำการเหล่านี้ว่าเป็นอาคารไม้เก่าๆ ภายหลังการเสด็จประพาสต้นครั้งนั้น ทางการได้สร้างศาลาว่าการเมืองขึ้นใหม่ เป็นอาคารก่ออิฐถือปูนชั้นเดียว มีลักษณะสถาปัตยกรรมแบบตะวันตก เสร็จในรัตนโกสินทร์ศกหนึ่งร้อยสามสิบหรือพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ เพียงหนึ่งปีหลังจากพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จสวรรคต ภายหลังทางการได้สร้างศาลากลางจังหวัดสิงห์บุรีขึ้นใหม่อีก และกรมศิลปากรได้ขึ้นทะเบียนศาลาว่าการหลังเดิมนี้เป็นโบราณสถานตั้งแต่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม เป็นต้นมา